อ้าว น้ำหมดแล้วทำยังไงดีเนี่ย
ฮะ
ก็เติมดิ นี่น้ำกีฬาสีเลยเยอะเลย
เติมน้ำเหรอ
ใช่เติมน้ำ
การ
ต้องเติมด้วย
การเติมน้ำนี่เขาเรียกว่าหลักการอะไรเหรอ
เรียกว่า refill
หลักการ refill เหรอ
ครูบัญชาสอนเอาไว้ใช่
อ๋อ หลักการ refill ใช่ไหม
ใช่
งั้นเราเติมน้ำกันเลยดีกว่า เราจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อน้ำ
ใช่
อุ้ยเปิดฝา ต้องเปิดฝาก่อน
เกินไปหรือเปล่า
นี่ครับ เราได้น้ำที่เต็มขวดโดยไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วครับ โดยใช้หลักการ refill ขอบคุณมากครับ
นี่เราจะมาดูการ refill สบู่กันนะครับ
นี่นะครับคือการ refill สบู่ เพียงแค่กดสบู่ไปสองหยดครับ ใส่น้ำ เขย่า นี่ครับ เราก็ได้สบู่ไปใช้ที่บ้านแบบไม่ต้องเสียเงินสักบาทแล้วนะครับ ถือเป็นการ refill ถือเป็นการ refill เหมือนกันครับ มือสะอาดได้ด้วยมือเรานะครับ ไม่ต้องเสียเงินสักบาทด้วย เยี่ยมครับ